สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี หกแปด นะครับเป็นวันเสาร์ ผมก็มีโอกาสนะครับได้หยุดพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะฮะในวันนี้ก็เข้าไปส่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ อาวุธปืนในสังคมไทยในเมืองไทยนะครับ ตามฟีดข่าวหน้าข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเพจอาวุธปืนเนี่ยก็จะเห็นนะครับในประเด็นเรื่องของใบปหนึ่งสอง นะ หลายเพจนะครับหลายท่านก็จะ ค่อนข้าง <laughs> พูดถึงเยอะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของใบพกพาอาวุธปืนแบบปหนึ่งสองนะบอกว่าสบายใจแล้วนะโจรขโมยหรือว่าเหตุต่างๆเนี่ยน่าจะลดน้อยลงเพราะว่าไม่มีการออกใบอนุญาตแบบปหนึ่งสองให้นะอันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะครับทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเนี่ยสนใจนั่นก็คือเรื่องของคะแนนตัวปืน นะผมก็อยากรู้นะครับว่าในช่วงเวลาเนี่ยคะแนนเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับจะอัพขึ้นจะน้อยลงหรืออย่างไรนะก็เข้าไป search ไปส่องดูนะครับก็จะเห็นอยู่สองก้อนนะครับก้อนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของปืนมือหนึ่งหน้าร้าน นะคะแนนเนี่ยก็เหวี่ยงค่อนข้างเหวี่ยงนะครับเรียกว่าขึ้นก็คือขึ้นเยอะเลยบางร้านนะไม่เอ่ยชื่อร้านนะครับบางร้านก็ขึ้นขึ้นเลยนะบางร้านก็ยังคงเหมือนเดิม นะเหมือนเดิมนะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการตัดโอนชื่อผู้จัดการร้านอันนี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจคล้ายๆกับปืนมือสอง แต่ไม่ใช่นะเดี๋ยววันนี้ก็จะพูดขยายความนะครับเรื่องของปืนตัดโอนชื่อผู้จัดการร้านเนี่ยให้ฟังพร้อมกับนะครับอัปเดตเรื่องของคะแนนตัวปืนที่ผมเนี่ยมีอยู่นะครับข้างๆนี้นะ เกือบทุกรุ่นที่มีนะครับก็จะพูดถึงคะแนนเนี่ยให้ฟังเพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานกันนะครับเริ่มต้นนะครับพูดถึงปืนตัดโอนชื่อผู้จัดการร้านนะเป็นอย่างไรนะครับก็คือเป็นปืนที่ทางร้านปืนเนี่ยนำเข้ามาในรอบปีนั้นๆนะครับซึ่งโควต้าในการนำเข้าเนี่ย อาวุธปืนนะครับปืนยาวจะนำเข้าได้ปีละห้าสิบกระบอก ห้าสิบกระบอกนะครับปืนสั้นเนี่ยได้สามสิบกระบอกนะครับต่อหนึ่งรอบปีดังนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าในรอบปีนั้นๆเกิดจำหน่ายนะครับหรือว่าปล่อยออกไม่หมด นะ ปืนนั้นนะครับจะต้องมีการเปลี่ยนชื่อนะเพื่อตัดโควต้า นะครับถ้าเผื่อว่าไม่มีการดำเนินการใดๆนะเช่นนะครับผมเปิดร้านปืนอยู่ร้านหนึ่งนะแล้วปรากฏว่าปืนสั้นเนี่ยผมนำเข้ามาสามสิบนะครับขายไปได้เพียงยี่สิบเหลืออีกสิบกระบอก อีกสิบกระบอกนี้ถ้าเผื่อว่าไม่มีการนะครับเปลี่ยนชื่อ นะไม่มีการเปลี่ยนชื่อเนี่ยผมก็จะเสียสิทธิ์นะครับในการนำเข้าปีต่อไป นะจากสามสิบเนี่ยผมจะนำเข้าได้เพียงแค่ยี่สิบกระบอก นะครับดังนั้นเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนชื่อปืนคือปืนใหม่ นะปกติเลยนะครับไม่ใช่ปืนที่ผ่านการใช้งานผ่านการยิงมาไม่ใช่นะครับมันคือปืนใหม่เพราะนั้นก็ไม่ต้องกังวลใจสำหรับคนที่รับนะครับในชื่อของผู้จัดการร้านมา นะพูดคุยกับทางร้านนะครับให้ชัดเจนว่าปืนเนี่ยมันคือปืนใหม่ใช่หรือไม่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นปืนใหม่ นะเพราะนั้นนี่คือประเด็นแรกนะครับต่อมานะครับอัปเดตเรื่องของคะแนนตัวปืนกันนะเริ่มต้นนะครับ ไอ้เจ้าตัวปืนแบบนี้นะครับปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร นะตระกูลกล็อกนะครับจะถือปืนปลดแมกกาซีน ค้างสไลด์นะครับปืนปลอดภัย แบบนี้นะครับผมเพิ่งลงคลิปไปนะครับว่าช่วงของ ต้นปีนะครับที่ผ่านมาเนี่ย มันอัพไปเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค นะครับแสนกลางๆนะแสนกลางๆนะครับเวลานี้ก็ยังคงเหวี่ยง นะบางร้านเนี่ยอัพขึ้นบางร้านก็ลดลงมานะครับขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนะครับปัจจัยมันก็ต่างกันในเรื่องของการตั้งคะแนนตัวปืนนะแต่ก็ยังคงเหวี่ยงอยู่ประมาณนี้ อ่าเรียกว่าหนึ่งร้อยกลางๆนะครับตระกูลปืนกล็อกนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าลงมาที่ปืนมือสอง นะมือสองเนี่ยยังคงเห็นอยู่นะครับในช่วงของ หกสิบ เค จนกระทั่งถึง เก้าสิบ เค ในแบบเนี้ย หกสิบถึง เก้าสิบ เค นะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะ ปัญหาเนี่ยไม่ใช่เรื่องของจำนวนจำนวนเงินไม่ใช่แต่ปัญหาเรื่องของการขอใบอนุญาตนะอันเนี้ยก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะผ่านไปนะครับแบบที่หนึ่ง ต่อมานะครับปืนแบบนี้ ขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ อันนี้คือยี่ห้อ Sig Sauer Mosquito นะครับเพิ่งจะพูดเมื่อวานไปเรื่องของการขึ้นลำมือเดียวนะกระบอกนี้เนี่ยสามารถทำได้นะครับเพราะว่า Recoil Spring เนี่ย มันไม่ได้แข็งมาก อ่ะทีนี้พูดถึงตัวคะแนนกันนะครับ คะแนนในภาคประชาชนมือหนึ่งหน้าร้านไม่มีแล้วนะครับแบบนี้จะไม่มีร้านใดเนี่ยนำเข้ามา ในโมเดลนี้ถ้าจะหาเนี่ยจะต้องเป็นมือสองเท่านั้นนะครับซึ่งมือสองเนี่ยเท่าที่พอสำรวจพบเจอนะครับจะตั้งอยู่ที่ห้าสิบกลางๆ Mosquito นะครับแบบนี้จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับห้าสิบกลางๆนะ ก็ถือว่า น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่อยากจะมีปืนไว้ฝึกซ้อมนะครับที่สนามยิงปืน อ่าผ่านนะครับ ต่อไปนะครับ กระบอกนี้ อันนี้ปืนก๊อกนะครับ Mariner นะดูนะ จะต่างกับก๊อกเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้คือก๊อกสิบเก้าปกติกระบอกนี้คือ Mariner ถามว่ามีไหม ในปืนมือหนึ่งหน้าร้านนะครับ ไม่เห็น นะไม่เห็นนะครับนอกจากปืนสวัสดิการ นอกจากปืนสวัสดิการเท่านั้นนะครับตัวก๊อก Mariner นะ หลายท่านก็ให้ความสนใจนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับเป็น rare item เลย นะเอาเข้ามาชุดเดียวล็อตเดียวนะครับจุดเด่นของปืนแบบนี้ก็คือเรื่องของการยิงปืนใต้น้ำได้ แล้วก็อาการติดขัดน้อย จริงๆแล้วปืนเนี่ยเกือบทุกแบบนะครับ ก็สามารถที่จะยิงใต้น้ำได้ แต่ Mariner เนี่ยถูกออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ ให้มีความลื่นไหลในการใช้งานตัวปืนนะ คะแนนนะ คะแนนนะครับอยู่ที่ หกสิบ กลางๆ ในเรื่องของมือสอง ถ้าเผื่อว่าหมดสวัสดิการนะครับ ห้า ปีแล้ว หกสิบ กลางๆนะครับ ที่เห็นอยู่นะ ตัวปืนนี้นะครับ Glock Mariner ต่อไปนะครับ กระบอกนี้ ปืนโค้นะครับ จุดสี่ห้า เอ ซี พี นะปลดแมกกาซีน ทำการตรวจสอบในรังเพลิง ปืนปลอดภัยนะครับ ตัวโค้ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ Mark โฟร์ ซีรีส์เจ็ดสิบ นะครับ ตัวปืนสวยงามมากนะ เงาวับเลยนะ นี่นะครับ คะแนนนะภาคประชาชนนะครับ มือหนึ่งหน้าร้าน ถ้าเผื่อว่าหาได้นะครับ แบบนี้จะอยู่ที่โดยประมาณนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไป หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไปนะครับ ส่ง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะ แบบนี้นะครับ ถ้าเผื่อว่าเป็นมือสองนะ มือสองนะครับ ก็มันจะวิ่งอยู่นะ ผมคุยกับเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งนะ ท่านบอกว่าก็มีคนที่เอามาพูดบอกต่อนะครับ ในเรื่องของปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะ โชคดีมากเลยนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ กลางๆนะ ผมบอกว่าจับไว้ได้เลยนะครับ ถ้าเผื่อว่า ห้าสิบ กลางๆนะ ห้าสิบ จนกระทั่งถึงนู่นน่ะยาวไปถึง เก้าสิบ เลย เก้าสิบ เค นะครับ ปืนแบบนี้นะ อ่ะผ่านนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง รวมหมดนะครับ ทั้ง Kimber นะ ทั้งตัว Ruger นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ หรือว่าจะเป็น Sig Sauer หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง รวมหมดเลยนะ อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อย ปลายๆนะ ร้อยกลางร้อยปลายนะครับ ประมาณนั้น อ่ะผ่าน ต่อไปนะครับ ตัวนี้ Sig สามสองศูนย์ เอส พี นะครับ ปืนเจ้าปัญหาเลย เจ้าปัญหาก็คือในป สี่ เนี่ย มันจะระบุไว้ที่หัวชัดเจนนะครับว่าห้ามโอนยกเว้นตกทอดทางมรดกเท่านั้นนะ หมายถึงว่าคนที่มีชื่อครอบครองเนี่ย ในการที่จะเอาไปปล่อยต่อนะ โอนให้กับคนอื่นเนี่ย จะทำไม่ได้นะครับ จะต้องเสียชีวิตนะ เสียชีวิตก่อนนะครับ แล้วก็ทายาทเนี่ยตกทอด แล้วก็รับช่วงต่อ จึงจะสามารถโอนนะครับ ซิก สามสองศูนย์ เอส พี ได้นะ ดูให้ดี หลายคนก็ส่งข้อมูลเข้ามานะครับว่ามันมีเรื่องของการยืดหยุ่นการผ่อนปลนนะครับ เรื่องของไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะ แต่ผมก็มองว่ามันเป็นคำสั่งที่นานมากแล้ว ในสมัยนั้นคือปืนสวัสดิการกรมการปกครองวงเล็บสนอส จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ คือโอนไม่ได้ ยกเว้นตกทอดทางมรดกนะ ก็ต้องไปเช็คชัวร์ให้ดีนะครับว่ามันได้หรือไม่ได้ แต่เท่าที่ผมทราบเนี่ยไม่ได้นะครับนะ ต้องระมัดระวัง คะแนน อ่า พูดถึงคะแนนนะครับ ในมือหนึ่งนะ ภาคประชาชนนะครับ แบบนี้มันจะเป็นโมเดล ผมไม่มั่นใจนะ สามสองศูนย์ นะครับแต่จะไม่มีตัวคันเซฟอันนี้มีคันเซฟมาของภาคประชาชนเนี่ยจะไม่มีนะครับคะแนนเนี่ยตอนนั้นอยู่ที่ แปดสิบ เค ในสมัยนั้นนะแต่สมัยนี้ไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็นถ้าจะเป็นมือสองนะผมเห็นนะครับที่เขาเอามาปล่อยกัน สำหรับคนที่มีสิทธิ์นะในเรื่องของเป็นผู้จัดการมรดกนะครับของปืนแบบนี้ก็อยู่ที่ประมาณสักห้าสิบนะ ห้าสิบ เค นะแบบเนี้ย ห้าสิบ เค อ่ะผ่านนะครับ ต่อไปลูกโม่ แบบนี้นะครับ จุดสองสอง แอล อาร์ นะ ยี่ห้อเทารัสนะครับซึ่งเทารัสเนี่ยผมมีอยู่ หลายกระบอกนะหลายกระบอกอยู่นะครับปืนแบบนี้นะในภาคประชาชนภาคประชาชนเนี่ย ก็พอมองเห็นนะครับพอเห็นได้ นะในโมเดลรู้สึกจะเป็น เอ็ม เก้าสี่สอง นะคุณคุณว่ามีนะคุณคุณนะครับว่ามีอยู่ตัวคะแนนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหกสิบ นะบวกลบหกสิบ บวกลบนะครับถ้าเผื่อว่าเป็น มือสองนะครับแบบนี้ ก็วิ่งอยู่นะครับออยู่ที่ประมาณห้าสิบกลางๆเท่าที่เห็นอยู่นะครับห้าสิบกลางๆถามว่าผมเช็คข้อมูลจากไหนมาจากการ Gallery in Thailand ไป search ดูได้นะครับนี่ประมาณนี้ อ่าต่อไป ปืนสั้นเรียบร้อยนะครับจะมีอีกกลุ่มหนึ่ง อึ๊บ สักครู่นะครับอยู่นี่ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ เป็นปืนจากประเทศฟิลิปปินส์ นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะแบบนี้นะครับ ภาคประชาชนนะผมไม่เห็น นะครับไม่เห็นเห็นแต่สวัสดิการ นะครับที่ร้านตรงหัวมุมนะครับสามยอดพลาซ่าจะมีอยู่นะครับมีอยู่ร้านหนึ่งที่เป็นตัวแทนจำหน่ายในเรื่องของปืน Rock Island Armory นะครับก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบต้นๆนะสี่สิบต้นถึงปลายๆนะครับแล้วแต่ร้านแล้วแต่โมเดลด้วยนะครับแบบนี้ อ่าผ่าน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งจากฟิลิปปินส์นะครับ น่าสนใจ นะ มือสอง นะมือสองเห็นไหมไม่เห็นมีใครมาเอามาปล่อยนะครับปืนแบบนี้ นะหาข้อมูลไม่เจอนะครับไม่รู้ว่าเขาตั้งกันอยู่เท่าไหร่ นะแต่ถ้าเป็นผมเนี่ย ถ้าผมจะตั้งนะครับตัวปืนแบบนี้ก็อยู่ประมาณ ช่วงนั้นนะครับประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ อยู่ประมาณนั้นนะ Rock Island Armory นะครับ ต่อไป อึ๊บ นี่เลยนะ พระเอกตัวเก่งเลยก็คือ ปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะครับทะเบียนนำโจทย์ สองห้าหนึ่งแปดถึงหนึ่งเก้า ไม่ต้องไปหามือหนึ่งไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นปืนที่นำจดในช่วงของ สองห้ หนึ่งแปด นะครับนี่นะ ในเรื่องของการหานะครับที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแบบปืนกระบอกนี้ก็จะมีคะแนนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยอ่ะไม่ใช่หนึ่งร้อยโทษทีอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ กลางๆ สิบห้าถึงยี่สิบ กลางๆนะตัวปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะครับแบบนี้ ที่มีทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นะอ่ะผ่าน ต่อไปนะครับ กระบอกนี้คือตระกูล ซี แซด นะ ปืน ซี แซด นะครับนี่ปืนปลอดภัยนะ ตัวนี้นะครับถ้าเผื่อว่าไปดูนะตัดโอนชื่อผู้จัดการร้านนะครับผมเคยเห็นอยู่นะประมาณเก้าสิบนะครับโดยประมาณนะ เก้าสิบ เค นะปืนแบบนี้ เก้าสิบ เค นะครับถ้าเผื่อว่าไปดูในเรื่องของมือหนึ่งเลย ไม่ใช่เป็นชื่อผู้จัดการร้านนะครับก็อยู่ประมาณใกล้เคียงกันนะ เก้าสิบ ปลายๆถึงหนึ่งร้อยต้นๆนะครับปืนตระกูล ซี แซด นะแบบนี้ ถ้าเป็นสวัสดิการผมเคยเห็นอยู่นะครับอย่างเช่นตระกูลเจ็ดสิบห้า Compact นะครับอยู่ที่ หกสิบ เค นะแบบเนี้ย หกสิบ เค ก็น่าสนใจ ต่อไป อึ๊บ ปืนลูกโม่นะครับแบบนี้ ขนาดจุดสามห้าเจ็ดแมกนัม Smith and Wesson นะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เค โดยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เค นะครับ Smith and Wesson นะลูกโม่แบบนี้นะครับ สามห้าเจ็ดแมกนัมหรือแม้กระทั่งนะครับจุดสามแปดที่เป็น Smith and Wesson ก็มีตัวคะแนนเนี่ยใกล้เคียงกันนะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยต้นๆอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนราคานะครับหรือคะแนนมือสองนะเท่าที่เห็นอยู่นะครับก็จะมีตัวคะแนนเนี่ยวิ่งอยู่นะครับหกสิบปลายๆเนี่ยแบบเนี้ยหกสิบปลายๆนะครับที่เห็นอยู่นะ อ่ะต่อไป อึ๊บ อันนี้เป็น ทาวรัตนะครับแท็กเกอร์ ก็เปลี่ยนโม่ได้นะครับแบบนี้ปืนปลอดภัยนะ แบบนี้มือสองไม่เห็น นะไม่มีข้อมูลนะครับส่งกลับมาเลยว่ามีการปล่อยในเรื่องของมือสองส่วนใหญ่ก็จะเป็นมือหนึ่งหน้าร้านนะครับจะหาเจอนะครับโมเดลนี้ได้เนี่ยอยู่ที่ร้านปืนเนรมิตร้านปืนแสงทองร้านปืนไทยเนชั่นแนลนะครับอยู่สามร้านนะถ้ามีนะครับก็อยู่อยู่ที่สามร้านนี้นะตัวคะแนนนะครับไม่มั่นใจนะแต่ก็เข้าใจว่าอยู่ที่หกสิบปลายๆบวกลบ เนี่ยหกสิบปลายๆบวกลบนะครับตัวคะแนนนะ อ่าผ่าน ต่อไปนะครับปึ๊บเดี๋ยวผมดูก่อนนะ นี่ สามสิบแปดนะครับอันนี้จะเป็นโมเดลที่ค่อนข้างโบราณหน่อยนะครับ Smith and Wesson เอ็ม สิบห้า ขีดห้านะครับตัวปืน มือหนึ่งหน้าร้านไม่มีไม่เห็นแล้วนะครับปืนแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะพบเจอได้ที่มือสอง นะมือสองเนี่ยจะวิ่งอยู่นะครับสี่สิบห้าเป็นต้นไป นะไม่ต่ำกว่านี้นะครับสี่สิบห้าถึง ห้าสิบห้า เค ตัว Smith and Wesson นะครับมันจะคล้ายๆกับตัว เอ็ม สามสิบหก นะเดี๋ยวผมหยิบนะครับ เอ็ม สามสิบหก สักครู่หนึ่งนี่ เนี่ยอันนี้คือ เอ็ม สามสิบหก นะครับ ตัวคะแนนเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับตัวโมเดล สิบห้า เมื่อสักครู่นี้นะครับใกล้เคียงกันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กลางๆถึง ห้าสิบ กลางนะแล้วแต่เขาเรียกว่าแล้วแต่สภาพตัวปืนด้วยนะครับอ่าผ่านไป มือหนึ่งไม่มีนะครับไม่มีอันนี้คือกลุ่มของปืนสั้นนะฮะ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับปืนยาวก็จะมีอีกพอสมควรเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณเก้ากระบอกนะเดี๋ยวเอาเป็นช่วงๆนะครับวันนี้ก็เอาเป็นกลุ่มของปืนสั้นก่อนนะถือว่าเป็นข้อมูลนะครับเรื่องของตัวคะแนนนะเอาเป็นฐานข้อมูลนะครับเผื่อว่าใครเนี่ยกำลังที่มองหาอยู่ก็จะได้มีอ้างอิงนะครับว่าประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ